เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปิดกล่องบอนสีที่ได้ทำการสั่งซื้อออนไลน์ บอนสีต้นนี้มีนามว่ามงกุฎเพชรนะครับ ถ่ายไว้หวังว่าเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่ตัวเอง หรือเพื่อนๆมือใหม่ที่จะทำการขายต้นไม้ออนไลน์ ดูแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ในการแพ็คการส่งต้นไม้ให้ลูกค้านะครับ การส่งครั้งนี้ถูกจัดส่งมาในรูปแบบกล่อง โดยติดป้ายระวังแตกไว้ข้างหน้ากล่องด้วยนะครับ เมื่อเปิดออกมาพบว่ามีการใส่โฟมกันกระแทก ซ้ายขวาทั้งสองด้านของตัวกระถางนะครับ กระถางถูกครอบด้วยขวดน้ำดื่มที่ตัดครึ่ง มีการติด cable tie กับกล่องเพื่อกันการขยับเขยื้อนระหว่างขนส่งด้วยนะครับ เทปใสพันรอบด้านอย่างแน่นหนา ผมจึงใช้กรรไกรตัด จากส่วนล่างของกระถางก่อน เพื่อความสะดวกในการแกะ จากนั้นก็ค่อยๆทำการแกะเทปใสและดับเบิลบีที่ห่อหุ้ม แกะค่อนข้างยากนะครับ จึงต้องใช้กรรไกรเป็นตัวช่วยตัด ต้นบอนสีที่ผมสั่งมายังเป็น บอนสีต้นเล็กหรือเบบีอยู่นะครับ หากโตเต็มวัยก็จะเหมือนในภาพที่โชว์ให้ดูเลยครับ ลักษณะคร่าวๆของบอนสีมงกุฎเพชรเมื่อต้นเล็กพื้นใบจะเป็นสีเขียวโตขึ้นหน่อยพื้นใบทั่วไปจะเป็นสีขาว เมื่อกัดสีและโตเต็มวัย จะมีสีชมพูทั่วใบจะมีสีสันหวานๆเส้นใบสีเขียว เกือบจะเหมือนขุมทองเลยนะครับ ลักษณะใบขุมทองก็จะเป็นบอนใบกลม ก้านดำแต่มงกุฎเพชร ก้านใบสีเขียวเข้ม มีรูปทรงบอนใบไข่จะเห็นว่ารูปใบต่างกันชัดเจนนะครับ โดยมงกุฎเพชรจะมีสะโพกใบแคบกว่าและใบเรียวกว่าขุมทองนะครับ เมื่อเปิดขวดพลาสติกน้ำดื่มออกแล้วจะพบว่ามีกระดาษทิชชู่พันหุ้มที่ส่วนคอบอนสีอยู่ หลังจากผมเอาออกแล้วน้องก้านหักนะครับ คาดว่าน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของผมเองในการแกะ เพราะว่าตอนที่เทปใสยึดติดขวดน้ำดื่มระหว่างกับกระถางนะครับ ตอนนั้นผมแกะยากมากจึงต้องใช้กรรไกรช่วยตัดออก อาจจะไป ดึงก้านเขาระหว่างตอนนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ซีเรียส ผมจะนำน้องมาดูแลต่ออีกทีครับ
สองต้นเลย
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ผมสิภพขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ